สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันอังคารที่ ยี่สิบแปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ วันที่ ยี่สิบแปด เมษายน นับเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่ง ด้วยเป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ทรงประกอบพระราชพิธีราชาภิเษกสมรส จนถึงปัจจุบันเป็นเวลา หกสิบห้า ปี ซึ่งเป็นเวลาที่เปี่ยมด้วยความรัก ความห่วงใย ที่ทรงเผื่อแผ่มายังประสบกนิกรทุกหมู่เหล่าวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม นับเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่ง ด้วยเป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงประกอบพระราชพิธีราชาภิเษกสมรส กับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ณ วังสระปทุม ปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่า ต่างซาบซึ้งและปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่ง ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งเป็นที่รักและเทิดทูนยิ่งของปวงชนชาวไทยทรงมีพระคู่ขวัญอยู่เคียงข้าง เป็นคู่บุญพระบารมี เป็นกำลังพระราชหฤทัยในการช่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้อาณาประชาราษฎร์ได้อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข ภายใต้พระบรมโพธิสมภารพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงตั้งมั่นในพระราชปณิธานที่ทรงอุทิศพระองค์เพื่อประโยชน์สุขของประชาชนและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศชาติเป็นสำคัญ ทรงปกครองอาณาประชาราษฎร์ด้วยหลักทศพิธราชธรรม ทรงทุ่มเทพระสติปัญญาและพระวรกายโดยไม่เห็นแก่ความเหนื่อยยาก ทรงตั้งพระราชหฤทัยแน่วแน่ในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ราษฎร และทรงยึดมั่นในพระราชปณิธานที่ว่าทุกสุขของราษฎรคือทุกสุขของพระองค์เอง ขณะที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงมุ่งมั่นที่จะบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ราษฎร ทรงศึกษาชีวิตความเป็นอยู่ตลอดจนขนบธรรมเนียมประเพณีและศิลปวัฒนธรรมของแต่ละท้องถิ่น พร้อมทั้งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ฟื้นฟูงานศิลปหัตถกรรมพื้นบ้านที่มีอยู่ทั่วทุกภูมิภาคเพื่อให้ราษฎรมีอาชีพเสริมเพิ่มรายได้สร้างความมั่นคงให้กับครอบครัว ตลอดเวลาที่ผ่านมาได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าทั้งสองพระองค์ทรงรักและทรงห่วงใยพสกนิกรดังบิดามารดาห่วงใยบุตรทรงห่วงใยในเรื่องป่าและน้ำเป็นที่สุดด้วยทรงตระหนักว่าประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรมซึ่งต้องอาศัยความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรน้ำ จึงมีการพัฒนาแหล่งน้ำเป็นลำดับแรกทำให้เป็นที่มาของโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่เอื้อประโยชน์ให้แก่ราษฎรกว่า สี่พัน โครงการ ภาพที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินเคียงข้างสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถไปเยี่ยมเยียนราษฎรในถิ่นทุรกันดารห่างไกลทั่วทุกภูมิภาคของประเทศเพื่อแก้ไขปัญหาความทุกข์ยากของราษฎรโดยไม่ทรงเห็นแก่ความยากลำบากหรือความเหน็ดเหนื่อยจากการตรากตรำพระวรกายขอเพียงให้ราษฎรของพระองค์มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ยังเป็นภาพประทับใจที่อยู่ในความทรงจำของชาวไทยทุกคน ปัจจุบันแม้ทั้งสองพระองค์จะมีพระชนมายุมากขึ้นพระพลานามัยไม่อำนวยที่จะเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรเหมือนแต่ก่อนแต่ยังทรงติดตามทุกสุขของราษฎรอย่างต่อเนื่อง ในยามที่ราษฎรประสบอุทกภัยต่างๆได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์และสิ่งของต่างๆไปช่วยเหลืออย่างทันท่วงที ทั้งนี้ด้วยทรงรักและห่วงใยราษฎรอย่างแท้จริง
มหาวิทยาลัยโซกะ ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาการศึกษาแด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับประเทศไทย
วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา สิบสี่ นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นของประเทศญี่ปุ่น ที่เร็วกว่าประเทศไทย สอง ชั่วโมง สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปมหาวิทยาลัยโซกะ ทอดพระเนตรนิทรรศการประวัติศาสตร์ มหาวิทยาลัยแห่งนี้ผู้ก่อตั้งศาสนาพุทธนิกายนิชิเรน องค์กรด้านศาสนาพุทธที่มีอิทธิพลสูงแห่งหนึ่งของประเทศญี่ปุ่นตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยสิบสี่ เปิดสอน แปด คณะ ที่ผ่านมามหาวิทยาลัยโซกะร่วมมือทางวิชาการกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รวมถึงเคยทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ปัจจุบันมีนักศึกษาระดับปริญญาตรีและสูงกว่าปริญญาตรีกว่า แปดพัน คน ในจำนวนนี้มีนักศึกษาจากประเทศไทยจำนวน เก้า คน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังห้องประชุมนายโยชิฮิสะบาบาประธานมหาวิทยาลัยโซกะกราบ
Has been unanimously
บังคมทูล
approved by the Board of Trustees.
ราชสดุดีและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาการศึกษาแด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมีพระราชดำรัส
Yoshi and recently have established a vocational college. Besides academic teaching, we also try to instill the students the desirable traits for good of their future careers. Speaking about education, there are numerous details to contemplate on, even if I have been working in the field for more than four decades. I still feel that there is more to learn, more to do, to better equip myself in order to achieve our goal, that is education for all. I take this opportunity to thank you all again, along with my sincere wishes for Soka University's prosperity and progress.
ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปอาคารโกโบสแควร์ล็อบบี้ทอดพระเนตรการดำเนินงานของศูนย์เร่งพัฒนาสมรรถภาพของนักศึกษากลุ่มเรียนรู้ด้วยตัวเอง นักศึกษาต่างชาติที่จะมาเรียนที่มหาวิทยาลัยโซกะจะต้องเรียนภาษาญี่ปุ่นก่อน เมื่อสอบผ่านภาษาญี่ปุ่นจึงจะได้เรียนวิชาอื่นๆต่อไป ที่สำคัญนักศึกษายังสามารถฝึกภาษาเช่นภาษาอังกฤษภาษาฝรั่งเศสภาษาตุรกีและภาษาอื่นๆด้วย ในตอนเย็นสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณห้องรับรองภายในห้องประทับโรงแรมอิมพีเรียลพระราชทานพระราชวโรกาสให้เอกอัครราชทูตณกรุงโตเกียวและภริยาและข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงโตเกียวเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานของที่ระลึกในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศญี่ปุ่นระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา ยี่สิบสามนาฬิกา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปท่าอากาศยานนานาชาติฮาเนดะ ประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เที่ยวบินที่ ที จี หกหกหนึ่ง เสด็จพระราชดำเนินจากกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น กลับประเทศไทย นายสีหศักดิ์พวงเกตแก้ว เอกอัครราชทูตณกรุงโตเกียวและภริยา ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารทั้งสามเหล่าทัพ และข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงโตเกียว เฝ้าทูลละอองพระบาทส่งเสด็จ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสทรงร่วมแสดงละครเพลงซูสีไทเฮา The Musical รอบสื่อมวลชน วันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จไปยังศาลาดนตรีสุริยเทพมหาวิทยาลัยรังสิตทรงร่วมแสดงละครเพลงซูสีไทเฮา The Musical รอบสื่อมวลชนซึ่ง The Musical Society of Bangkok ร่วมกับมหาวิทยาลัยรังสิตจัดขึ้นโดยดัดแปลงจากวรรณกรรมอมตะของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชประพันธ์บทละครคำร้องและทำนองโดยสุรุตทิพากรเสนีกำกับการแสดงโดยเกรียงศักดิ์ศิลากองและกำกับดนตรีโดยศิลปินศิลปาธรผู้ช่วยศาสตราจารย์เด่นอยู่ประเสริฐซึ่งพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสทรงเป็นศิลปินเกียรติยศร่วมแสดงในบทบาทนางนิวฮูลูพระมารดาในพระนางซูสีไทเฮาพร้อมด้วยนักร้องนักแสดงกว่า ห้าสิบ คนและบทเพลงอันไพเราะกว่า สามสิบ เพลงท่ามกลางบรรยากาศของฉากแสงสีเสียงและนาฏศิลป์จีนอันตรการตา โดยจะเปิดการแสดงในวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สาม และวันที่ แปด ถึงวันที่ สิบ พฤษภาคมนี้ ณ ศาลาดนตรีสุริยเทพมหาวิทยาลัยรังสิตและรอบพิเศษในวันที่ สามสิบ พฤษภาคม ณ โรงละครเมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์ ผู้สนใจซื้อบัตรได้ที่ไทยทิเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา รายได้หลังหักค่าใช้จ่าย จะนำไปสมทบทุนมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยาก สภากาชาดไทย
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานความช่วยเหลือแก่ราษฎรผู้ประสบวาตภัยในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดและพิษณุโลก โดยได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จัดหน่วยสงเคราะห์เคลื่อนที่นำโดยนายพรอุดมพงศ์รองประธานกรรมการบริหารมูลนิธิและคณะจากส่วนกลางพร้อมด้วยคณะกรรมการมูลนิธิประจำจังหวัดร้อยเอ็ดนำถุงยังชีพพระราชทานไปมอบแก่ราษฎรผู้ประสบวาตภัยณหอประชุมโรงเรียนโคกสง่าตำบลปอพานอำเภอเมืองและที่หอประชุมโรงเรียนบ้านน้ำคำใหญ่วิทยาตำบลน้ำคำอำเภอสุวรรณภูมิรวมทั้งสิ้น ห้าร้อยห้าสิบสี่ ครัวเรือนเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนแก่ผู้ประสบภัยพิบัติ และที่บริเวณศูนย์ประสานแผนอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกนายกองเอกวิลาศรุจิวัฒนพงศ์กรรมการบริหารและประธานฝ่ายบรรเทาทุกข์มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะจากส่วนกลางพร้อมด้วยคณะกรรมการมูลนิธิประจำจังหวัดพิษณุโลกนำถุงยังชีพพระราชทานไปมอบแก่ราษฎรที่เดือดร้อนจากวาตภัยจำนวน สองร้อยห้าสิบ ครัวเรือนเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่ราษฎรที่ประสบวาตภัย
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี พระราชทานสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวที่สหพันธ์สาธารณรัฐประชาธิปไตยเนปาลที่อาคารกองจัดการเคลื่อนย้ายขสทบส่วนแยกท่าอากาศยานทหารกองบินหกดอนเมืองวันนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีโปรดให้นายแพทย์เจษฎาโชคดำรงสุขอธิบดีกรมสุขภาพจิตเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบสิ่งของพระราชทานเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวที่สหพันธ์สาธารณรัฐประชาธิปไตยเนปาลเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า เมษายนที่ผ่านมาโดยมีพลอากาศตรีสิริพงษ์สุภาพรเลขานุการกองทัพอากาศเป็นผู้รับมอบเพื่อลำเลียงขึ้นเครื่อง สี่ร้อยสามสิบ ส่งไปช่วยเหลือผู้ประสบภัย ซึ่งในวันพรุ่งนี้จะดำเนินการจัดส่งสิ่งของพระราชทานประกอบด้วยข้าวสารบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปปลากระป๋องไข่เค็มน้ำพริกน้ำดื่มเสื้อผ้าเด็กพร้อมกับเครื่องอุปโภคบริโภคยาและเวชภัณฑ์ซึ่งผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคเพื่อนำไปช่วยเหลือชาวเนปาลที่กำลังประสบปัญหาความเดือดร้อนอยู่ในขณะนี้
พสกนิกรทุกหมู่เหล่าไปลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างต่อเนื่องด้วยวันนี้เป็นวันคล้ายวันราชาภิเษกสมรสครบ หกสิบห้า ปีที่ศาลาสิริราชร้อยปีโรงพยาบาลสิริราชมีคณะบุคคลและผู้แทนหน่วยงานนำแจกันดอกไม้และสิ่งของไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพร้อมทั้งลงนามถวายพระพรด้วยความจงรักภักดีอาทิข้าราชการองค์การบริหารส่วนตำบลวังทอง อำเภอนาวัง จังหวัดหนองบัวลำพู คณะนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ ยี่สิบแปด อธิบดีศาลปกครองเพชรบุรี พร้อมด้วยตุลาการและเจ้าหน้าที่ศาลปกครองเพชรบุรี ข้าราชการหน่วยข่าวกรองทางทหาร ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต พร้อมหัวหน้าส่วนราชการอำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ต พระภิกษุกำนันผู้ใหญ่บ้าน กรรมการวัดพระธาตุขิงแกง อำเภอจุนจังหวัดพะเยา ผู้บริหารและพนักงานการท่าเรือแห่งประเทศไทยนายกสมาคมภริยาข้าราชการสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมพร้อมคณะ คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่เข้าอบรมหลักสูตรหลักนิติธรรมเพื่อประชาธิปไตย นทป รุ่นที่สาม คณะนายกสมาคมแม่บ้านทหารบก พระภิกษุสามเณรและศีลจารินีภาคฤดูร้อน วัดดอนขมิ้น จังหวัดกาญจนบุรี คณะกรรมการมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์และมูลนิธิหม่อมงามจิตบุรฉัตร คณะสมาคมภริยาทหารเรือ คณะผู้บริหารบริษัทเดอะมอลล์กรุ๊ปจำกัด คณะนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ ยี่สิบแปด ผู้บังคับบัญชาและข้าราชการกรมเสมียนตรา สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม นักเรียนการแสดงเพื่อโครงการเฉลิมพระเกียรติ คณะพระภิกษุและสามเณรภาคฤดูร้อนวัดศรีบุญเรือง คณะครูโรงเรียนวัดสิงห์ อำเภอวัดสิงห์ จังหวัดชัยนาท
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะ ต่อไปเป็นภารกิจของพณท่านนายกรัฐมนตรีค่ะ ในการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ ยี่สิบหก นายกรัฐมนตรีสนับสนุนการมีบทบาทของอาเซียนอย่างมีเอกภาพ พร้อมเสนอให้ที่ประชุมสุดยอดผู้นำกรอบความร่วมมือการพัฒนาเขตเศรษฐกิจ สาม ฝ่าย กำหนดโรดแมพความร่วมมือที่ชัดเจน โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานค่ะ
การประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ ยี่สิบหก ณ กรุงกัวลาลัมเปอร์และลังกาวีประเทศมาเลเซีย ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ภายใต้หัวข้อ ประชาชนของเรา ประชาคมของเรา วิสัยทัศน์ของเราได้เสร็จสิ้นลงแล้ว โดยผลการประชุมเป็นที่น่าพอใจ และได้รับรองเอกสาร สาม ฉบับประกอบด้วย ร่างปฏิญญากัวลาลัมเปอร์ ว่าด้วยอาเซียนที่มีประชาชนเป็นศูนย์กลาง ปฏิญญาลังกาวีว่าด้วยขบวนการผู้ยึดถือแนวทางสายกลางระดับโลก และปฏิญญาว่าด้วยการสร้างประชาคมและประชาชนอาเซียนที่มีความเข้มแข็งในการปรับตัวกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ
ผมก็เสนอที่ประชุมไปว่ามันมีการประชุมร่วมกับเยาวชนกับภาคประชาสังคมด้วยใช่ไหมกับธรรมชารัฐสภาอีกหลายกลุ่มมันต้องพูดถึงเรื่องกฎหมายปรับเปลี่ยนเจรจา อาร์เซปนะ เอฟ ที เอ บางอันที่มันค้างๆอยู่หรือปรับให้มันทันสมัยขึ้นไม่งั้นเรารวมกันไม่ได้แล้วก็สู้แข่งขันกับประชาคมโลกไม่ได้เสียงเราไม่ดัง ผมก็เสนอว่าวันนี้เราต้องทำให้อาเซียนมีเสียงที่ดังพอ นะอยู่ในกรอบของเราแล้วก็มีน้ำหนักที่จะ ที่จะเรียกว่าอะไรทำให้ ทุกอย่างเป็นไปตามที่เจตนารมณ์ของเราไม่ใช่เราต้องตามเขาอย่างเดียวนะ
นายกรัฐมนตรีได้ร่วมประชุมสุดยอดผู้นำกรอบความร่วมมือการพัฒนาเขตเศรษฐกิจสามฝ่าย อินโดนีเซีย มาเลเซีย ไทย เพื่อติดตามความก้าวหน้าการดำเนินตามแผนในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา พร้อมขับเคลื่อนงานภายใต้แผน ห้า ปีระยะที่สอง ระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งไทยย้ำความสำคัญในการพัฒนา เจ็ด ด้านให้เป็นรูปธรรม อาทิการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษร่วมกันการพัฒนาโครงข่ายคมนาคมขนส่งทั้งทางบก ทางอากาศและทางทะเล การพัฒนาด้านการประมง ซึ่งไทยจะเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมนานาชาติเกี่ยวกับการประมงในเดือนพฤษภาคมนี้ การพัฒนาด้านการเกษตร ยางพารา และปาล์มน้ำมัน โอกาสนี้นายกรัฐมนตรีได้หารือทวิภาคีกับนายเหงียนเติ้นสูง นายกรัฐมนตรีเวียดนาม ซึ่งตอบรับเดินทางเยือนประเทศไทย เพื่อเข้าร่วมประชุมคณะรัฐมนตรีร่วมไทยเวียดนามครั้งที่สาม พร้อมยืนยันความร่วมมือพัฒนาความเชื่อมโยงทั้งทางบก ทางทะเลและทางอากาศ การขยายการค้าระหว่างกัน ให้บรรลุ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐภายใน ห้า ปี นายกรัฐมนตรีขอให้เวียดนามผ่อนผันการระงับออกใบอนุญาตนำเข้าชั่วคราวสำหรับผลไม้ไทย ได้แก่มะม่วง ลิ้นจี่ ลำไยและเงาะ ขณะที่เวียดนามจะพิจารณาสนับสนุนให้ธนาคารเวียดนามเปิดสาขาในไทย และเร่งจัดทำบันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือทางแรงงาน และความตกลงว่าด้วยการจ้างแรงงานไทยเวียดนาม ส่งเสริมความร่วมมือด้านการเกษตร ด้านข้าว ยางพารา พร้อมขอให้เวียดนามพูดคุยแนวทางจัดการแรงงานประมงกับอินโดนีเซีย ส่วนการหารือข้อราชการกับดาโตะสรีนาจิบประซักนายกรัฐมนตรีมาเลเซีย ทั้งสองฝ่ายพอใจภาพรวมความสัมพันธ์ พร้อมเชิญนายกรัฐมนตรีมาเลเซีย เข้าร่วมประชุมหารือประจำปีครั้งที่ หก และขอบคุณมาเลเซีย ที่ทำหน้าที่ผู้ประสานกระบวนการพูดคุยเพื่อสันติสุขจังหวัดชายแดนใต้โดยย้ำไทยยึดหลักสันติวิธี การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในการแก้ปัญหา ซึ่งมาเลเซียยืนยัน สนับสนุนกระบวนการพูดคุยตามเวลาที่เหมาะสม โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน
จบข่าวในวันนี้แล้วนะคะ คุณวิรินทิรานาทองบ่อจรัสดิฉันปิยณีเทียมอมพร สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ